สวัสดีครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอซะนานเลยนะครับ ก็ คลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรีวิวหมวกกันน็อกครับ ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นตรงหน้าเลยนะครับ หมวกกันน็อกของ Arai นะครับ แต่ว่าสำหรับผมคิดว่าตัวนี้น่าจะพิเศษหน่อย เพราะว่าตัวนี้ในไทยไม่มีขายนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยครับ ตัวนี้เขียนไว้เลยClassic Air นะครับ สี ขาวนะครับ ไซส์จะเป็น 59-60 ก็คือไซส์ L นะครับ นี่ ก็จะมาในกล่อง แบบที่ Arai เขาชอบใช้นะครับ เอาจริงๆผมคิดว่า กล่องเขาน่าจะมีอยู่ดีไซน์เดียวแหละเนาะที่เป็นหิ้วแบบนี้นะครับ พวกอะไรนะ RX 7 RR อะไรนะ พวกนั้นน่ะ แต่กล่องก็น่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ก็เป็นน่าจะเป็นดีไซน์นี้แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยนะครับ ในกล่องก็นี่ครับ ก็จะได้มีหมวกแล้วก็ตัวถุงมาให้นะครับ แล้วก็ จะมีคู่มือนะครับ นี่มีคู่มือมาให้นะครับ มีแค่นี้เองนะครับ ส่วนในกล่องที่เห็นมีเทปติดอะไรนี่คือตอน ผมไปซื้อหมวกตัวนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับ ก็เลย มีการ ถอดประกอบกล่องนิดหน่อยนะครับ ก็เลยมีเทปนะฮะก็ ช่างมันกล่องก็ทิ้งไปก่อนนะครับ ลองมาดูคู่มือก่อนดีกว่านะครับ คู่มือ นะครับ เขียนไว้เลยว่า Classic Air นะครับ ในคู่มือ จะมีเล็กๆ2ใบนะครับ อันนี้เป็นตัวบาร์โค้ดไม่รู้ไว้ทำอะไรนะครับ ส่วนอันนี้ จะเป็นเอกสารบอกเกี่ยวกับตัวSG Stamp นะครับ SG Mark ก็ผมลองใช้ Google แปลดูนะครับ มันก็จะแปลคร่าวๆว่าตัวนี้หมวกตัวนี้มันมี หมวกที่มี SG Mark เนี่ยจะคุ้มครองผู้สวมใส่ด้วยนะครับ น่าจะลงประมาณเหมือนประกันหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าจะไม่คุ้มครองในกรณีที่แบบคุณไป modify หรือเอา ใช้ชิ้นส่วนเสริมอื่นๆนะครับ แล้วก็ อะไรนะ เอาไปแข่งเอาไปอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะไม่คุ้มครอง แต่ผมว่าตัวนี้เจ๋งนะ มีแบบถ้าสมมุติแบบเรา ไปเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยมีคุ้มครองด้วย แต่ว่าตัวนี้มีอายุการคุ้มครอง3ปีนะครับ ซึ่ง ถ้าผมเกิดอุบัติเหตุในไทยก็คงไม่สามารถทำอะไรได้นะช่างมันครับตัวนี้ แต่ก็ บอกไปเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกันครับ แล้วก็ตัวคู่มือของเขา จะเป็นกระดาษ2ใบนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็มี บอก ตัวนี้วิธีการใส่ Double D Ring นะครับ ตัวนี้หมวกเป็นหมวกคลาสสิกนะแต่ว่าให้ใช้เป็น Double D Ring น่าจะเป็นมาตรฐานของ Arai เขานะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นวิธีทวกถอดประกอบนวม ภายในต่างๆนะครับ แล้วนี่ก็เป็นอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ อันเซนโนทาเมะมาโมเตะ น่าจะเป็นวิธีการดูแลรักษาครับประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ใบสุดท้ายอันนี้เป็นถอดประกอบนวมเหมือนกันนะครับ นี่มีวิธีถอดประกอบนวมวิธีการใส่ นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นพวก part ต่างๆนะครับว่า part เบอร์อะไร คือหมวกอะไรเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาเบอร์ part เนี่ยไปเบิก จากทาง Arai ได้นะครับแต่ว่า ในประเทศไทยเนี่ยผมไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าทำยังไงแต่ถ้าคุณอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือใช้ part ใช้เบอร์อะไรพวกนี้สามารถเบิกได้เลยนะครับประมาณนี้ <coughs> แล้วก็มาดูที่ตัวหมวกกันดีกว่านะครับ ครับ ก็ เริ่มจากตัวถุงนะครับถุงเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบจ้อยนะครับ เหมือนเคยเห็นของ RX7 RX7 เนี่ยมันจะอลังการกว่านี้นะครับตัวถุงนะ แต่ก็ <coughs> ไม่เป็นไรครับ ก็ราคามันต่างกันนะเนาะ RX7 พวกนั้น ราคาแพงกว่าใบนี้ตั้งเยอะนะครับ แล้วก็มีสกรีนอะไรก็เป็นสีน้ำเงินของอะไรให้อย่างดีแล้วก็ภายในก็จะเป็นนุ่มๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นถุงที่มีคุณภาพดีเลยล่ะ เอาแล้วก็เอาตัวถุงมาเป็นที่รองซะหน่อย นะก็นี่ก็จะเป็นตัวหมวกกันน็อกของ Arai รุ่น Classic Air นะครับ ก็ดีไซน์เรียบๆตามสไตล์หมวกกันน็อกคลาสสิกนะครับมีสติกเกอร์อะไรเล็กๆมาให้นะครับสติกเกอร์ดูแบบ เป็นสติกเกอร์ธรรมดาครับไม่ใช่การสกรีนลงไปไม่ใช่การสกรีนลายลงไปนะ ก็ไม่รู้ว่าจะ ทนได้สักกี่ปีนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็มี สติกเกอร์รุ่น Classic Air นะครับแล้วก็มีตัวนี้ อย่างที่บอกตะกี้ SG Mark นะครับเอ๊ะหรือ GS Mark วะSG Mark ครับโอเคมีแปะตรงนี้ ประมาณนี้โอ้ย ส่วน รายละเอียดอื่นๆนะครับก็เริ่มจากตัว นี้ละกันนะครับตัวแป๊ก ก็เป็นหมุดโลหะนะครับเป็นตัวนี้รุ่นนี้เป็นหมุด5แป๊กนะครับมี ที่แก้มด้วย แล้วก็ตรงตัวขอบหมวกเนี่ยก็จะหุ้มด้วยหนังน่าจะเป็นหนังเทียมนะครับ น่าเป็นหนังเทียมเนี่ยหุ้มด้วยหนังเทียมรอบเลยครับแล้วก็ มี ที่เกี่ยวแว่น goggle นะครับอยู่ด้านหลัง เรามาดูนวมภายในนะครับ ก็ นวมภายในเนี่ย จะเป็นกึ่งๆหนังเทียมสลับกับตัวผ้าตะข่ายนะครับ แล้วก็ตัวสายรัดคางเนี่ยก็อย่างที่เมื่อกี้ที่บอกว่ามันเป็น Double D Ring เนาะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นตัวหนังเทียมนะครับ แล้วก็ Double D Ring สายค่อนข้างยาวเลยนะ รู้สึกสายค่อนข้างยาวเลย แล้วก็ตัวห่วงเนี่ยใหญ่มากนะครับ ใส่เข้าออกง่ายง่ายแน่นอน แล้วก็ภายในนวมภายในเนี่ยก็อย่างที่เห็นในคู่มือนะครับเขาสามารถถอดออกไปซักได้นะครับ แล้วก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้ ถ้าคุณเป็นคนญี่ปุ่นอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะ แล้วก็นี่ตัวนี้มีสติกเกอร์ไซส์นะครับ 59 60 เซนนะครับ Made in Japan แล้วก็ตัวนวมนะครับ ก็อย่างที่เห็น นะครับ ถอดซักได้เนาะแล้วก็ ตรงท้ายทอยเนี่ยนวมเขาก็จะเป็นเหมือนกับเป็นฟองน้ำสามมิตินะ ดูค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ ที่มันได้ชื่อว่า Air เนี่ย คือต้องเท้าความก่อนอะไรเนี่ยเขาจะมีคลาสสิก2รุ่นจะเป็น Classic Mod นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้ดู แล้วตัวนี้ก็จะเป็น Classic Air นะครับ Air ก็คือการระบายอากาศเนาะ น่าจะเห็นแวบๆในกล้องกันแล้วล่ะ ก็คือ ตัวนี้มันจะมีนี่ครับ จะมีตัวท่อระบายอากาศออกนะครับ น่าจะคล้ายๆในพวก RX-7V ประมาณนั้นเลย นะครับ แล้วก็รูที่จะระบายอากาศเนี่ยก็จะเป็น อย่างนี้ครับ เป็นรูๆนี่ครับ จะมีทั้งหมด3รู แล้วก็ ตรงบริเวณตัวโฟมภายในเนี่ยครับ ก็ มันจะมีไอ้ตัวเนี้ยเป็นฟองน้ำเนี่ยยก หัวเราเอาไว้ใช่ไหม แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นบริเวณเป็นช่องเนาะ ตัว ความร้อนความชื้นก็จะอบอวลอยู่ในช่องนี้ แล้วก็จะถูกลม ดูดออกจากทางช่องด้านหลังนะครับ เมื่อกี้ ในคู่มือ ผมเห็นแวบๆว่ามันมีอยู่ นี่ครับ เห็นไหม ก็ตัวโฟมเนี่ยเขาก็จะมีร่อง อากาศนะครับ ให้อากาศ ออกมาทางตัวท้ายทอยได้ ก็เดี๋ยวผมจะแปะ รูปจากทางเว็บอะไรอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ชัดๆ ก็ เท่าที่ผมหาข้อมูลเนี่ย ตัวเนี้ย น่าจะเป็นหมวกคลาสสิกตัวเดียวในตลาดมั้งที่มีตัวระบบระบายอากาศแบบนี้นะครับ แล้วก็ ในเว็บเนี่ยเขาบอกว่าตรงช่องเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นช่องระบายอากาศนะแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ โอ้ เห็นในกล้องว่าไม่รู้ นะครับตรงช่องเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นช่องระบายอากาศเหมือนกันแต่ก็คิดว่าไม่ได้ทำอะไรหรอกแล้วก็ตรง บริเวณหูนะครับลึกมาก เป็น เบ้าพลาสติกลงไปเลยนะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ก็ เอาไว้ติดบลูทูธติดอะไรได้นะครับ แล้วก็เห็นตัวเปลือกหมวกด้วยก็เปลือกหมวก อะไรก็จะเป็น ไฟเบอร์กลาสนะครับก็มีความแข็ง แบบแข็งมากๆนะครับถ้าใครได้เคยลองบีบหมวกอะไรเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบโหเปลือกหมวกมันโคตรแข็งเลย นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองบีบดูเนี่ยตรงแก้มเนี่ย บีบมันแทบไม่เข้าเลยนะครับคือมันแข็งมาก แล้วก็ อะไรนะบริเวณรอบกระหม่อมเนี่ยก็คือแบบโหความแข็งแรงของมันนี่คือมหาศาลมาก ถ้าเทียบกับพวกไฟเบอร์คาร์บอนไฟเบอร์อะไรพวกนี้อะไรน่าจะแข็งกว่าอีกมั้งนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ผมมีความรู้สึกว่าแบบเปลือกหมวกของอะไรเนี่ยคือแข็งมาก นะครับ <coughs> ก็สนนราคาใบนี้นะครับผม ได้มาแบบ คืนภาษีนะครับราคาเต็มของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมสักครู่ผมขอเปิดโพยก่อน นะครับ ราคาเต็มของเขาเท่าไหร่วะ49,600 เยนนะครับตัวนี้แต่ว่า ซื้อแบบคืนภาษีนะครับแบบ tax free ก็จะได้ราคา 41,000 เยน นะครับ คำนวณคร่าวๆเลย ตอนนี้ rate อยู่ประมาณ เดี๋ยวนะ 41,000 ใช่ไหม rate เอาง่ายๆประมาณคูณสัก 0.23 แล้วกันนะครับประมาณนี้ ราคาก็ประมาณนี้เลยนะครับ 9,400 บาท <coughs> สำหรับหมวกคลาสสิกนะครับ 9,400 บาทเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่แพงเลย <coughs> ครับขออภัย คือถามว่าทำไมเราถึงต้องใช้หมวกคลาสสิกราคาแพงขนาดนี้เนาะ คือแบบดูดิมันไม่มีอะไรเลยอะใช่ไหมชิลเชลหาอะไรก็ไม่มีใช่ไหมระบบระบายอากาศอะโอเคมีแต่ว่าหมวกที่ราคาถูกกว่านี้โอ้โหระบบระบายอากาศนี่คืออลังการมาก นะครับก็อย่าลืมว่า <laughs> นี่มันคืออะไรนะครับ Made in Japan เนาะความแข็งแรงขนาดนี้ คือ ต้องเรียกว่าก็สมราคาของเขาแหละเพราะว่า หมวกคลาสสิก แบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยคู่แข่งของเขาไอ้อย่างโชเอะอย่างเงี้ยอะไรนะโจพัสหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับประมาณนี้ ก็ราคาก็ไม่ต่างกันครับแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมีแว่น ในให้ด้วยตัวนี้ไม่มีหาเลยเลยนะครับ แต่ว่า ทำไงได้อะ ตัวนี้มันสำหรับผมนะ ตัวนี้มันคือแบบจุด top ที่สุดของหมวกคลาสสิกแล้วอะ ใช่ไหมแล้วผมขี่ CT 125 ใช่ไหม มันก็ต้องใช้คู่กับหมวกอะไรที่เป็นหมวกญี่ปุ่นใช่ไหมนะสาย Honda สายญี่ปุ่นนะครับก็ผมก็เลยอยากจะได้ตัวนี้นะครับส่วนที่ไม่เอาตัวโชเอะโจพัทเนี่ยเพราะว่าตัวมองจากด้านข้างแล้วเนี่ยมันไม่หล่อนะตัวนี้มันดูกลมเห็นไหม แต่ว่าตัวโชเอะเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูมันจะหน้าตาประมาณนี้ครับ ก็ เป็นเหตุผลที่ผมไม่เอามาเนาะ แล้วก็ถ้าถามว่าเอ้ย หมวกคลาสสิกเนี่ยก็ใช้หมวกคลาสสิกหลักร้อยหลักพันไม่ได้เหรอมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ <coughs> ก็เดี๋ยวผมเอาให้ดูผมมีหมวกคลาสสิกอยู่ทั้งหมด2ใบรวมตัวนี้ด้วยก็เป็น3นะครับ จะมีใบนี้แล้วก็ใบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูทีละใบเลย เรามาดูใบนี้กันก่อนนะครับตัวนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับราคาประมาณ300 บาท เนาะเป็นหมวก กันหมานะครับกัน จะเรียกอย่างนั้นก็ไม่ถูกเอาเป็นว่าเป็นหมวกใส่เพื่อให้สามารถ ออกถนนแล้วกันนะครับผมก็เอาไว้ขี่ใส่ไปเซเว่นใส่ไปซื้อของใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ VTech นะครับมีมก.ด้วย ส่วนสติกเกอร์ต่างๆนี่ผมก็เอามาติดเองนะครับเป็นสติกเกอร์ของ Honda ก็หมวกราคาหลักร้อยนะครับ ตัวขอบเนี่ยเห็นไหมเป็นขอบยาง เนี่ยแล้วเริ่มมีแบบ ยางเริ่มแบบเสื่อมแล้วตัวนี้ก็หลายปีแล้วนะครับก็ ตัว รัดคางก็เป็นกิ๊บล็อก แล้วก็ตัว โฟมเนี่ย ตัวนวมภายในเนี่ยมันไม่มีนวมเลยนะครับมันจะมีแค่นวมแก้มนะครับแบบนี้ ตรงนี้เป็นแค่นวมแก้มส่วนตรงหัวเนี่ยก็คือโฟมเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวที่อย่างเงี้ยก็เป็นบางๆนะครับ โฟม แล้วก็เป็นโฟมเลย เนาะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะถอดโฟมถอดนวมถอดอะไรได้เลยนะครับก็คือติดกาวมา เรียบร้อยถาวรเลยนะครับแล้วก็ดู นี่เห็นไหม เนี่ยนิ่มมากนะครับ คือ เนี่ยแม้แต่บีบตรงข้างขมับเนี่ยเห็นไหม มันยังยับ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 เลยนะครับ ก็ตามราคาครับ เนาะหมุดมีแค่3แพ็คนะครับ ส่วนอีกใบหนึ่งใบนี้ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดใบนี้ผมน่าซื้อมา800มั้ง นะครับก็ตัวนี้ก็จะดีพิเศษกว่าตัวนี้ตัวทาง300นิดนึงตรงที่ว่าตัวนี้มันเป็นสีขาวมุก นะครับสีขาวมุกสวยเลย แล้วก็สติกเกอร์นี้เขาก็ติดมาให้จากร้านเนาะเป็นสติกเกอร์ Honda นะครับ ตอนนี้ผมซื้อมาติดเอง แล้วก็ ตัวขอบหมวกนะครับเป็นเหมือนพลาสติกโครเมียมนะครับ ตามรอบขอบหมวกเลยนะครับ แล้วก็ มีตัวใส่แว่น goggle ด้วยไอตัวนี้ไม่มีนะครับตัว300ตัวถูก <coughs> ตัวนวมเนี่ย ก็ มีเป็นแบบเป็นหนังสังเคราะห์มีนวมแก้มก็จะเป็นแบบเหมือนกำมะหยี่นุ่มๆนะครับประมาณนี้ภายในก็จะนุ่มๆแต่ว่าไม่สามารถถอดซักได้เหมือนกันนะ ตัวเนี้ย แต่ก็ตัวนวมมันก็ดีกว่าตัว300นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันคือมันยี่ห้ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันมีฉลากภาษาญี่ปุ่นนะแต่ว่ามันเขียน Made in Thailand นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันยี่ห้ออะไรนะครับแล้วก็ สติกเกอร์มก.เนี่ยก็ไม่มีด้วยนะครับผมซื้อมาจากในเน็ตนะครับ ก็ไม่ใช่ Shopee นะใน Facebook นะครับก็ดูความแข็งของหมวกเห็นไหม เนี่ยบีบตรงเนี้ยเปลือกหมวกก็ยังเป็นแบบมันก็เป็นแค่พลาสติกอะ ใช่ไหมบีบตรงขมับอย่างเงี้ย บีบตรงขมับตัวแก้มก็ยัง หนีบเข้ามาเลยนะครับ เนาะ แล้วก็เป็นหมวก5แพ็คเหมือนกัน ส่วน กลับมาที่อะไรนะครับ เนี่ยเห็นไหมแค่บีบตรงแก้มนี่มันแทบจะไม่เข้าเลยโอ้โหไอ้บีบตรงขมับเนี่ย ไม่ต้องคิดเลยครับบีบไม่เข้า มันโคตรแข็งเลยคือ อันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม หมวกอะไรเนี่ยมันถึงได้พิเศษกว่าแบบเงี้ย ไม่ใช่หมวกอะไรหมวกอะไรรุ่นคลาสสิกนะครับทำไมมันถึงได้พิเศษกว่าพวก หมวกถูกๆแบบนี้นะครับ ก็อันเนี้ยเห็นไหมแค่ความแข็งแรง ภายในนะครับตัวโฟม ตัวนวมต่างๆเนี่ยแค่นี้มันก็ต่างแล้วนะครับ ก็ สมราคาของเขาครับแต่ว่า ถ้าให้พูดถึงหมวกราคา 9,000 บาทเนี่ยโอ้โหในตลาดเนี่ยคุณสามารถหาซื้อหมวกราคาในงบเนี้ย ได้มากมายเลยนะครับแล้วก็ดีกว่าหมวกคลาสสิกด้วย นะครับ 9,000 คุณสามารถไปซื้อพวก Shark พวก MT พวก KYT อะไรอย่างเงี้ยครับมีเงินเหลือด้วยแล้วก็ ยังไงอะได้เดี๋ยวนี้มันได้มาตรฐานใหม่แล้วนะ ECE 06 เนาะ หมวกอะไรเนี่ย ไม่รู้ผ่านมาตรฐานอะไรบ้างนะครับ <laughs> ไม่มีนะครับไม่มีให้มาในนี้ก็ไม่มีนะครับ มีแค่ไอตัว SG Mark เนี่ยซึ่งเป็นของทางญี่ปุ่นเขา ก็ นั่นแหละครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้ จุดสูงสุดของ หมวกคลาสสิกนะครับหมวกคลาสสิกทรงเนี้ย ถ้าคุณอยากจะเอาดีที่สุดก็ มันก็ต้องตัวนี้แหละครับหรือไม่ก็โชเอะโจพัทนะที่มีแว่นตัวด้านในแต่ว่าทรงอย่างที่ผมบอกทรงไม่กลมนะ ก็โอเคมีอีกแตกต่างอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวมองจากมุมบนนิดนึง จะสังเกตว่าเห็นไหมอะไรใบใหญ่ๆกว่าชาวบ้านเขา ตัวเนี้ย ผมใส่แล้วหลวมหลวมคอกแคกเลยนะครับ ส่วนตัวเนี้ยโอเคก็กลางกับกระชับดีส่วนอะไรก็กระชับดีนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเปลือกหมวกเขาเนี่ยใหญ่กว่าชาวบ้านเขา ซึ่งก็เป็นเพราะว่าตัวโฟมด้านในเนี่ย มันใหญ่นะครับ มันก็ ความปลอดภัยมันก็ดีกว่าไอ้พวกนี้แล้วล่ะไอ้พวกนี้มันเป็นหมวก ใส่ไป ซื้อแกงใส่ไปซีเว่นนะครับไม่ใช่หมวกที่แบบจะปกป้องชีวิตคุณได้หรือว่าอย่างล้มอย่างเก่งก็คือแบบล้ม20 30ไม่ให้แบบหัวกระแทกพื้นตรงๆนะครับ แต่ว่าดีที่สุดยังไงก็อะไรครับ โอเคสำหรับ part สำหรับการอะไรนะ รีวิวหมวกกันน็อกก็มีเท่านี้ครับแล้วก็เดี๋ยว จะเอาออกไปลองใส่แล้วก็เอาไปลองขี่กันนะครับก็ความรู้สึกจะเป็นยังไง ประมาณนี้ครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปลองขี่ลองใส่กันครับ
ครับก็ตอนนี้ มาลองใส่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ดูนะครับ ก็ มีการติดพลิกเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็ จะดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้ความเร็วประมาณ 60 กิโลนะครับ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความรู้สึกถึงการระบายอากาศนะ ก็ไม่ค่อยรู้สึกครับ ก็เรียกว่าแทบจะไม่รู้สึกเลยแต่ มันก็แอบมีเย็นๆแถวหลังหัวนิดหน่อยนะเนี่ยแถวแบบภายในหมวกอะครับ ก็ คิดว่าหน้าระบบระบายอากาศก็น่าจะทำงานได้นะครับทำงานได้ดี แต่ว่า อะไรอะตรงกลางกระหม่อมเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ความเร็วประมาณ60แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่เลย นะครับ ก็ไม่รู้ว่าระบบแอร์ของเขาเนี่ยโม้หรือเปล่าเนาะ แต่ว่า ความรู้สึกเนี่ยก็ไม่อึดอัดแบบหมวกใบ หมวกตัวสองใบที่ผมมีนะครับ คือตัวนี้รู้สึกว่าแบบ หลังหัวเนี่ยมันรู้สึกเย็นขึ้นนิดหน่อยจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าโม่งเนี่ยมันไอ้นี่หรือเปล่าเพราะผมใส่โม่งอยู่ใช่ไหม ก็ความรู้สึกก็อาจจะแบบ มันต้องผ่านโม่งอ่ะใช่ไหมแต่ผมพอใส่โม่งแล้วก็ ไม่ค่อยรู้สึกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่ามันโอเคนะ รู้สึกว่ามัน ไม่อึดอัดดี แล้วก็ ตัวนวมตัวโฟมเนี่ยกระ ชับดีครับ ถือว่าดีเลยแล้วก็น้ำหนักพวก หมวกก็ balance ค่อนข้างดีเลยนะไม่ได้รู้สึกถึงว่าแบบหมวกมีความ น้ำหนักถ่วงหรือว่าอะไรเงี้ยเวลาเอียงหัวเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีเลยนะครับ ก็ถือว่าดีเลยล่ะนะ ก็ แต่กับค่าตัว 9,000 กว่าบาทเนี่ยนะ 41,000 เยนเนี่ย ก็อาจจะต้องคิดนิดนึงนะครับว่ามัน คุ้มค่า หรือเปล่านะครับกับหมวก ที่เป็นแค่หมวกคลาสสิกนะครับ ก็แต่ถ้าเกิดจะหาหมวก high-end กว่านี้เนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับ นะก็อย่างว่าต้องไปโชเอะนะครับเบลอะไรอย่างเงี้ย เบลยังไม่แพงเท่านี้เลยนะครับเบลรู้สึกจะ 5-6 พันมั้ง นะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับหมวกArai Classic AIR นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วิดีโอไม่ค่อยได้อัพเลยช่วงนี้เพราะว่า ตัว Dragster ผมเนี่ยยังไม่ได้ ทะเบียนสักทีแต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะได้มาเพิ่งจะได้มาสดๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้มีคอนเทนต์พา Dragster ออกไป ข้างนอกอยู่อีกบ่อยๆนะครับก็ยังไงก็รบกวนติดตามรับชมด้วยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ